โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
พุดดิ้งชวนละใครมีเพื่อนพี่เจบ้างชวนพี่เจหน่อย
ชวนเดียวหน่อยดิมันหลุดอ่ะ
ไม่แล้ว
นี่แต่เกลอ่ะให้เกลชวน
เพิ่งซื้อวาร์ปมาวางแผนดิบดีเลย
แล้ว
ไหนเจอหนูอีกแล้ว
วางแผนกับกูด้วย
timing bad จัด
รับไม่ได้อะตลอดเลย
เจอในกล้องด้วยนะประเด็นอ่ะ
ผมอยากรู้ว่า
มันเห็นขนาดนั้นเลยเหรอ
เซนเซอร์
มันเห็นเลย
เห็นหนูแปลงร่างเหรอหรืออะไร
เห็นกดเครื่องไฟอ่ะ
ไหวเนี่ยมันทำไงครับ
อ๋อ อะไรนะคะ
ไม่เกี่ยวหรอกทุกคนนะจริง
เซนเซอร์อะไรนะ
เซนเซอร์ใช้ไม่เป็นเหมือนกันอะ
เมื่อกี้
motion sensor ใช่ปะ
ใช่ครับแล้วไอ้กับดักแสงกับดักแสงนี่เอาไว้ผีมา
เอาไว้ปัก
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้องปักให้โดนด้วย
เจอแน่หนูซื้อ
วางที่แคบๆที่เป็นห้อง
ถ้าผีไปกดอันนั้นก็คือยังไงอ่ะ
อุ้ยช่างมันเล่นไปเถอะ
ไม่ถึงมาเหยียบอ่ะมันจะเหยียบ
แต่กูเป็นคน
แล้วเราจะรู้เลยไหมว่าใครเป็นคน
บอกแล้วว่าเกลไม่เคยได้เป็นผีกับคนอื่นเลย
ไม่รู้
ชวนพี่เจเข้าตี้หน่อยเร็วชวนพี่เจเข้าตี้คนหนึ่งใครมีเพื่อนพี่เจบ้าง
แต่เมื่อกี้ใครวางชิปตรงที่ทำลายอ่ะมันเห็นคนด้วยอ่ะ พี่โกอ่ะ
วางชิปยังไงอ่ะ หนูวางชิป
ได้วางเครื่องปะ
เครื่องกระดักแสงเหรอ
ไม่ใช่เมื่อกี้เห็นมันมีจุด spawn GPS ด้วยอ่ะ
ทำไมทุกคนเป็นสีเขียวหมดเลยคืออะไร
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูสืบให้หนูเป็นแต่คนเนี่ยไม่เป็นผีเลย
กดเลยกดเลย
แต่ไม่ใช่ตาหน้าเกลเป็น
ไม่มีทางชนะหรอก
อ๋อ
อยากมีผีสักห้า
ยิงมันตื่นเต้นไปอะสองคนอะ
แต่มันเล่นยากกันอยู่นะเอาจริง
มันถ้ามันกรุ๊ปมันรู้เลยไง
เราควรเพิ่ม quest นะ
มามีซื้อโดนัทให้เพิ่งได้กินอ่ะ วิมีแต่รสชาติที่เกลชอบทุกรสเลย เอ้ย มันพูดอะไรสุดแล้ว
ไม่เป็นไรที่
ฟอร์มร้อง
ไอ้ดิ้งที่ลืม
กด alternate พูดพี่ alternate พูดถ้าเป็นผีกด V
กด V กด V กด
ถ้าผีกด V แล้วก็เป็นคนกด alternate
แม่งกูไปบวชแล้วนี่กูบวชจริงแล้วแม่สัตว์กูเป็นแม่ชี
ต้องทำไมฉันไปเยี่ยวมาค่ะ เยี่ยวไปอะไรอ่ะ
เกลจะทำอะไร
เมื่อไหร่หนูจะเป็นผีมั่งหนูอยากมี moment เป็นผีจะได้ตัดคลิปลง TikTok เนี่ย
อ๋อ อยากได้คลิปเหรอ
เอออยากได้คลิปลง TikTok ไม่เคยได้ลง TikTok กับเขาเลยแม่งเป็นแต่คน
เดี๋ยวพี่ลูกชิด overlay ไว้ให้ และบอกว่านี่คือฉัน
เมื่อกี้อยากเป็นผีอยากกินเจ๊อะ
อันนี้คือความในใจเหรอ
ใช่
อะไรหรอ
มิเกลบอกว่าอยาก
เป็นผีหนูได้ตัดคลิปลง TikTok ไงไม่ได้ตัดเลยเนี่ยเป็นแต่ผู้บริสุทธิ์
กูตัดยับเลยแหละ กูตัดยับเลยทุกวันเลยอ่ะ
แม่งกูไม่เคยได้เป็นกับเขากูเซ็งว่ะ เอาเข็มยิงตัวตายละ ใครก็ได้มาปิดน้ำด้วยกันหน่อย มา พี่มาปิดน้ำหน่อย ฮัลโหล แม่งมึงก็ดูกล้องวงจรปิดอยู่นั่นน่ะนะมานี่มานี่ไหน
ผมอยู่ตอนแรกนะ
ไหน
ก็มึงอยู่นั่นแหละกูก็เลยมากดแจ้งให้ไง
ไหนมา
เกลปะวะ
หนึ่ง สองสาม
กูยังดูแท็บเล็ตอยู่
หนึ่งสองสาม
แม่กูว่ากินแปลกๆกูไปก่อนละ
กินมึงสิไอ้สัตว์ กูเป็นคนครับ
อะไรนะ
หาว่ากูมีกลิ่นเฉย มึงเป็นผีไงมึงก็เลยอยากแยกใช่ไหมล่ะ อุ้ยตรงนี้ที่ไหนของโลกวะ ใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะ มีคนมา
กูกลัว
สอง มีคนมาอีก
มีคน
ช่วยด้วยไอ้สัตว์ไอ้ชั่ว ไอ้เหี้ยผีช่วยสัตว์เนี่ยดิ
ตกใจขาดใคร ขาดใครอ่ะ
อยู่กับแมรี่ครับเมื่อกี้อยู่กับแมรี่สองคน
เซนอยู่ในเซนอยู่ในห้องคนเดียวครับเซน
อยู่กับใครไม่รู้ชื่อเลยนะ
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
ที่ไหนวะ
ขาดเซนคนเดียวนะ
เซนไม่ใช่ครับ
เหรอ แม่งเกลวะไม่เจอ
ทำงานขนาดนี้บอกเซนเป็นงงเหมือนกัน ใช่แต่ใช่ค่ะเซนจริงครับแต่เซนอยู่ในห้องเซนอยู่ในห้องคนเดียวครับเซนโดน
แล้วใครมันจะเป็นคนฆ่าถ้าเซนไม่ได้ฆ่าเมื่อกี้
จริงบน
เกลก็นี่อะไรทุกคนอ่ะมันไม่หลุด เกลกดแล้วไม่ใช่มันกด
คือเมื่อกี้
เข้าใจไหมเรากดแล้วมันเหมือนแบบ มันแบบ เจ๊ลูกชิ้นเหรอ
ผมอยู่ในห้องคนเดียวเลยห้องแบบ มี
ไม่ใช่พี่กู
ไม่แต่เมื่อกี้
ผีมันอยาก
เดียวอ่ะเซนแบบ
ใช่อยู่คนเดียวครับอยู่ในห้อง
อยู่คนเดียวอ่ะ
แล้วผีที่ไหน จะยอมรับว่าตัวเองอยู่คนเดียว
แต่เขารวมกันหมดเลยนะเมื่อกี้
อะไรนะ
แต่เมื่อกี้เขารวมกันหมดเลยนะเว้ย
รอดูแล้วกันจริง
ทำไมนายต้องทำลายกล้องอ่ะไม่เห็น
อาโก
เนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็
ไม่ชื่อคุณเซน
แล้วก็เซนมาบท
เซนทำลายเซนทำลายเซนไม่รู้เซนไม่รู้เซนนึกว่าเป็น quest อยู่กับเซนได้อยู่กับเซนได้
ใครอะ
ถ้าสงสัย
น้อง quest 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 พี่เจเป็นมันเนี่ย
นี่ขอติดนิดหน่อย
ตายปะเมื่อกี้
ติดอะไรคะ
เกี่ยวตายครับเกี่ยวตาย
มันเหมือนอันเก่าปะ
ใช่พี่สงสัยหนูเหรอคะ
อ๋อมันเอาไว้อันนี้เหรอ
ทำไมนี่มันแปลก
อะไรนะแม่
ไอ้พี่มึงสแกนใคร
พี่ไปด้วย
แมรี่
ฮะ
อะไรมาน่ะ
ทำอะไรอ่ะ
เขารู้กันหมดแล้ว
หนูก็เดินอยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่กับพี่นิ่งเหมือนกัน
กล้องผมแตกหมดเลยพี่มีคนทำลายอ่ะแมรี่อยู่ไหนแมรี่
ไอ้กายร่างกินพี่
นี่
ถืออะไรอะเซนถืออะไรอยู่อะ
เซนถือไฟฉายแต่เซนวางกับดักไว้แล้วอย่าแปลงร่าง
อะไร ที่อะไรอะลูกกระตาย ประตูได้ปะเราเข้าประตูได้ปะ
ยูมิกับเมลี่
ไอเซน ตายใช่ไหมอุ้ยเหี้ย
มีผีแปลงร่างสองคนมีผีแปลงร่างสองคน
ถ้าผีแปลงร่างสองคนก็คือเจไม่ใช่แน่นอนครับ 100% เซน protect เจให้ได้เพราะว่าเจอยู่กับเซน
ใช่เพราะไหนอยู่จุด
ถามเจได้ถามเจได้
ผีจะมาฆ่านายแล้วตรงจุดเกิด
กับพี่
เซนเซนเซน
ครับครับครับเซนอยู่นี่เซนอยู่นี่เออ ใครอะ
แมรี่พังแคนาเรียแมรี่พังแคนาเรียแมรี่พังแคนาเรีย ไม่มีปืนจัดการแมรี่หน่อย
ทำ quest เลยทำ quest เลย
เซนไม่มีปืนว่ะมา
ไอ้พวกนี้มันสืบกันแหละ ไม่น่ารอดเมื่อทางแล้วน่าจะหนีออกได้
แมรี่แมรี่ไม่มีใครช่วยกินหรอ
ไอโดน เฮ้ยไอซอเซนโดน
แมรี่
ไม่ตาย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 
แมรี่เป็นผีบทแมรี่แล้ว
มันจะเป็นได้ยังไง
แมรี่พังไชนาเลียไชนาเลียโมบาย
ไม่ใช่หนูไม่ได้พังหนูเดินผ่านอ่ะ
เซนรอดโอ้ my god
เมรี่โดน
พี่นายนี่
แมรี่ตาย เหลือยูมิคนเดียว ดู
ปิดห้องน้ำเป็นเพื่อนหน่อย
อยากคิดมากอะ
ชนะได้เห็นไหม
ชัวร์นี่ไงทำลายนี่ไงผมดูกล้องอยู่พี่
บอกแล้วว่ามันสืบกันยังไงก็ชนะ
โอ้ยเล่นยากมากเลยมีกล้อง CCTV ต้องทำลายทั้งกล้องทั้งไอ้นั่นเลยอ่ะ
จริง
ไม่ว่าต้องถ้ามีค่ารู้ของคนไหนคนใดคนหนึ่งอ่ะคือต้องรีบฆ่า
โอ้โหมันมีหลาย
เออ
ก็ยังมีแล้วแต่ว่ามันโดนปกป้องไง เก็บให้ลูกชิ้นไว้ไงเพราะว่าแบบว่าชิ้นบอยแมรี่ถ้าสมมติว่าแบบ ฆ่าลูกชิ้น
แต่พี่ลูกชิ้นอะไม่คิดว่าเรื่องพี่ลูกชิ้นอะไม่คิดว่าเป็นยูมีนะพี่ลูกชิ้นคิดว่า
มึงพิทักษ์กูบ้างดิผู้พิทักษ์อ่ะ
แล้วทำไมคะพี่ยูมิอ่ะ
ไม่รู้
ก็กดไอ้นี่ไงกดไอ้นี่ไง
ไม่ก็คืออยู่คนเดียวให้ทำยังไงอ่ะยากอ่ะเล่นยากมากเลยอ่ะ
ผู้พิทักษ์
เมื่อไหร่จะเป็นบ้างจะได้มีคลิปลง TikTok
สีฟ้าครับที่เป็นโล่
ไอสัตว์ไม่ตัดคลิปลง TikTok
มิเกลยืนเฉย
เป็นหน่วย
มีนี่ไงช็อตที่โดน
มีแต่ช็อตโดนกินน่ะไม่มีช็อตที่แบบว่า
ไม่มีช็อตรอดเลยเหรอ
เออ
เกลยืนเฉยๆเลยอะ
เกลตายก่อนตลอดอ่ะแม่งผีก็เลือกกินเลย
ใครหลุดป่ะมีใครหลุด
เกลชวนพี่เจหน่อยเกล
ลูกชิ้นหลุดชวนไหนครับ
ได้ค่ะไหนเชิญให้
ชวนไหนคะกระเป๋า642
ฮะ
ฮะ
พอมีกล้องแล้วหนักมากเลยอ่ะไม่กล้าตัดไฟ
ถ้าอย่างนั้นแล้วอ่ะผีต้องช่วยกันทำลายไอ้นี่เว้ยทำลาย
คนก็เห็นไงว่าแบบพังไปอ่ะ
ใช่หรอ
แล้วพอ
ใช่
ไม่เห็นแต่จังหวะต้องดีด้วยจังหวะต้องกดคิวส่องบ่อย
ๆอีดอกยากมากอ้วกแตกแน่
โอ้ย
ผีก็คือสาธุเอา
หนาความยากก็คือความมันถ้าอย่างนั้นเปลี่ยนทำไม่เนี่ยเด็กให้มันทำ
quest เยอะเยอะ
ทำ quest เยอะขึ้นทั้งนั้นอ่ะเพราะเราเริ่มเป็นกันแล้วเพิ่ม quest เลยพี่
เปลี่ยน map ได้ปะล่ะ
เฮียพวก
ยูมีเป็น
มี map อื่นด้วยเหรอ
ยูมีเป็นหัว
อุ้ยเอา map อื่นบ้างไหมล่ะ
มี map
มีด้วยเหรอ
มันเปลี่ยนได้ด้วยเหรอ
มีเหรอ
พี่เคนบอกว่ามีอ่ะ
พูดไปเรื่อย
เอา
อ้าว
อะไรอ่ะเจ๊
เอา
ไม่มีแล้วงั้นนะ
ไม่มีแล้ว
มันจะมี map เดียวจริงเหรอ
แต่มันน่าจะอัปเดตที่หลังแหละ
แทสโมยังมีหลาย map
กดเลยหรือว่า
มันเพิ่งมาค่ะแมรี่
เจดิ้งไม่กดอ่ะ
ไม่ให้หัวห้องเพิ่ม quest หน่อยมันอยู่ในตัวเลือกเกมแล้วก็กดตรงนั้นอ่ะเปิด
เปิด
ใช่แล้วก็จะมีให้เพิ่ม quest
ภารกิจที่ต้องการ
เพิ่มอีกสักนิดนึงไหมเอาสัก1กับ2บวกไปสัก2กึก1กึก2กึก
เฮ้ย skin ของอันนี้เท่มากเลย
เฮ้ยอยากโดนผีกินว่ะ
skin ของแจ็คโคตรเท่
เรียบร้อย